อน คุณปูเป้สวัสดีค่ะ เมื่อเธอไม่รัก สวยไหม ทำผมแบบนี้สวยไหม สวยมากใช่ไหมวันนี้เออวันนี้สวยจริง วันนี้ต้องให้นะ วันนี้คือสวยจริงวันนี้สวย สวยคือสวย แต่แฟนไม่มีเหมือนเดิม สวยมาก แฟนไม่มีเหมือนเก่า วันไหนก็สวยนะ ดีแล้วครับไปไหนไม่ต้องบอกใครผมรอเมียนอนก่อนครับแล้ว <laughs> น่ารักจังเลยอ่ะ ไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ครับมาดามมาดามไม่มาดามก็ไม่เป็นไรค่ะมาดามก็ไม่ ไม่มีแฟนมาดามก็อยู่ได้แต่ว่ามีแฟนคลับไง มี เอฟ ซี ใช่ไหมที่แบบว่ามาให้กำลังใจมาอยู่เป็นเพื่อนตลอด ก็โอเคมากแล้วแค่นี้ก็ขอบคุณมากๆแล้วค่ะที่ทุกคนติดตามป้อมนะไม่รู้ว่าติดตามเพราะว่าอะไรนะคะแต่ว่าขอบคุณทุกคนมาก จริงๆขอบคุณทุกคนที่แบบว่า support เข้ามาดูไลฟ์เข้ามาเคาะหัวใจ เข้ามากดอ่าคลิปที่โพสต์แล้วก็เข้ามาให้ของขวัญด้วยน่ารักมากๆทุกคนเลยจริงๆน่ารักมากขอบคุณนะคะ อุ้ย ฮายน้องฟ้า หายไปไหนมา ปีนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีสู้กันต่อไปครับใช่ครับ ฮายน้องฟ้า คิดถึงน้องฟ้านะ มาดามน่ารักไงครับอ่านทุกคอมเมนต์คนมาเขาชอบกันครับขอบคุณค่ะคิดถึงน้องฟ้าวันนี้ทำไมน้องฟ้าได้มาดูจ๊ะ เดี๋ยวนี้แฟนคงแฟนคลับเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตากันไปหมดแล้วนะนอนได้แล้วครับมาดามพรุ่งนี้มีงานไม่ใช่เหรอพรุ่งนี้เข้าเที่ยง พรุ่งนี้เข้าเที่ยงจ้ะเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็นอนแล้วนะทุกคนแวะมาเซฮายอ่ะ เวลาเราไม่ตรงกัน ใช่ เวลาเราไม่ตรงกัน ทำให้เราต้องพลัดพรากจากกันน้องฟ้า ทำให้พี่กับน้องฟ้าต้องพลัดพรากจากกัน ผมรอนสวย แต่ยังเป็น เอฟ ซี ตลอดไปต้องเป็นนะ มันจะหายไปไม่ได้นะน้องฟ้า ไม่มีเวลาก็ช่างแต่ว่าใจต้องอยู่กับพี่นะ <laughs> ผมรอนสวยเนาะ เออ สวยสวยสวย สวัสดีค่ะ คุณ ยี่สิบห้า ทำไมวันนี้มาดึก หึ อะไรไม่ไหวคะ คุณชอบหลี่เฮีย ไม่มีใครพูดก็จะนั่งยิ้มนะ <laughs> ไม่มีใครพิมพ์ถามอะไรก็จะนั่งยิ้มนะ ทำไม ต้องยิ้ม <laughs> อ่านชื่อ ก็มาดามมาไลฟ์ตึกไง ไม่ให้ยิ้มได้ยังไง บอกว่าให้ไปเปลี่ยน user หลายรอบแล้ว เดี๋ยวนี้สวยขึ้นนะ สวยใช่ไหม เสื้อใหญ่จังครับ คิดใช่ไหมครับ <laughs> มันอดคิดไม่ได้ เออ น้องฟ้าผอมลง ผอมลง ผอมลงแบบ ผอมลงอีกประมาณสักกิโลเลยอะ คุณเจมส์ ทำไมถึงอ้าว ฮะ ลองอ้าวทำไมอะ ทำไมต้องลองอ้าวด้วย อย่าแพ้เสียงในหัว ชอบผู้หญิงนั่งไขว่ห้าง ผมยาวขึ้น ผมยาวมากน้องฟ้า ผมยาว ยาว พอได้ยินก็อดคิดไม่ได้เลยครับ ผม ขนตั้งอีกแล้ว ผมยาวน้องฟ้ายังไม่เคยตัดผมเลย สองปีแล้ว สองปีกว่าแล้ว ไม่เคยตัดผมเลยอะ ผมก็ยาว ยาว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  ผมยาวแล้วก็ผอมลง แล้วก็อาจจะแบบผิวขาวขึ้นนิดนึง จากตอนที่อยู่สุรินทร์ เหมือนไม่เคยตัดใจ <laughs> อยากเห็นหุ่นจัง ลาดพร้าวซอยหนึ่ง ใช่ค่ะ See yours. Are you single? Yeah, I am single. <laughs> ผมยาวไหม น้องแฟง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยมากวันนี้ไปฟังเพลงมาไงทุกคนไปฟังเพลงมาแต่งตัวไปฟังเพลงมาสวยไหม อืม แต่ว่าเสียดายชุดนะทุกคนชุดมันไม่แบบ ชุดมันไม่กระชับแล้วอะเพราะว่าป้อมผอมลงแล้วป้อมเอาชุดเก่ามาใส่อะเอาชุดเก่ามาใส่ทุกทุกอย่างอะทุกคน ชุด ชุดประมาณมันแบบมันผอมมันผอมโค้งไปหมดแล้วทุกคนแบบเนี่ยเห็นไหม ชุดป้อมมันแบบมันไม่กระชับแล้วอะมันผอมมันผอมโค้งไปหมดเสื้ออะไรก็แบบใหญ่ไปหมดทุกคนที่จริงอะมันจะต้องเป็นแบบ feel แบบว่ารัดรูปอย่างนี้เว้ยแต่ว่า มัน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 ผอมไปหมดแล้วทุกคนตอนเนี้ยเนี่ยดูดิเห็นไหม เออ ประมาณเนี้ยทุกคนแต่ว่า ก็ไม่เป็นไร ป้อมรู้สึกว่าป้อมชอบหุ่นนี้ของตัวเอง พี่เข้มยังมาอยู่ไหมพี่เข้มมาแต่ว่าไม่ได้มาแบบ ไม่ได้มาแบบจริงจังขนาดนั้นเพราะว่าพี่ป้อมไลฟ์ไม่เป็นเวลาด้วย แต่ป้อมมาชอบหุ่นตัวเองตอนนี้นะทุกคนที่มันไม่อวบมากแล้วก็ไม่ผอมมาก เออแต่ แพ้ถุงน่องอ่ะแต่ใจป้อมมาอยากลงอีกสี่โลแต่ว่า แต่ว่าทุกคนอ่ะที่เขา ที่เขาเห็นป้อมตอนนี้เขาบอกว่าพอแล้วไม่ต้องผอมไปกว่านี้แล้วเขาบอกว่าขนาดนี้กำลังสวย แบบนี้กอดอุ่นเนาะ เขาบอกว่าแบบนี้พอแล้วพอแล้วตอนนี้กำลังดีจริงเหรอน้องฟ้าแต่แบบพอเรามันผอมอ่ะ คือพี่สูงร้อยหกเจ็ดใช่ไหมแล้วตอนนี้น้องฟ้าพี่อยู่แค่น้ำหนักแค่แบบหกสิบสามอ่ะ ใส่ของเชอรี่ลอนค่ะเบอร์ศูนย์สี่ หกสิบสี่อะหกสิบสี่แล้วถ้าพี่ลงอีกสามโลพี่จะเหลือหกสิบแล้วแบบ หน้าป้าหมอเป็นคนแบบว่าหน้าเล็กอยู่แล้วอะทุกคนเพราะป้อมผอมอะ สวัสดีค่ะ คุณมิกกี้เหรอพอป้อมผอมลงอะเออมันก็ทำให้หน้าป้อมมาดูแบบว่าเล็กไปกว่าเดิมมากๆมากๆเห็นไหมหน้าป้อมก็จะแบบ กะโหลกมันเล็กเหมือนแมวอะทุกคนอืม เห็นไหม ป้อมก็จะแบบหน้าป้อมก็จะเล็กถ้าป้อมถ้าป้อมผอมลงไปกว่านี้สามโลนะทุกคนก็คือว่าหน้าน่าจะไม่เหลืออะไรเลยหน้าน่าจะอุ๊ยขอบคุณนะคะคุณมิกกี้โมน่ารักจังเลยอะ มานี่มามานี่มาคุณมิกกี้โมเร็วมาจุ๊บทีนึง <laughs> ให้จุ๊บไหมขอยืมจุ๊บก่อนระหว่างที่ไม่มีแฟนนะคะก็จะไปจุ๊บคุณมิกกี้โมก่อนแล้วแหละอันดับแรกว่าน่ารักจังเลยอะ ให้น้องเหมียวเหรอหรือหมา ให้แมวหรือหมา แพ้อะไรแบบนี้แบบไหนจ๊ะแพ้แบบไหนเอ่ยไหนเล่าให้ฟังซิ